สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้องชาว กทม. พี่น้องปริมณฑลครับ ฮอดแล้ว หมอลำซานเล้ามาฮอดแล้ว ตั้งเวทีแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงนะครับ บ่ายโมงมาสำรวจเบิ่งพื้นที่พี่น้องครับ มื้อแลงอยู่ไสติ คนถามหลาย ตลาดกินซ่ารังสิตนะครับ ตลาดกินซ่ารังสิต มาง่ายไปง่าย มาม่วนนำกัน 1 ทุ่มเริ่มระเบิดความมันครับ เต้ยยาวๆ สคริปต์จัดพิเศษนะครับ ยาวๆ เลยพี่น้องครับ มาม่วนนำกันเด้อ นะครับ ซานเล้าบันเทิงศิลป์มายาม มามื้อแรก แล้วก็มามื้อเดียว
ปีเดียว
ปีนี้มาเทื่อเดียว เพราะฉะนั้นห้ามพลาด ต้องฟ้าวมาเบิ่งมาชมผลงานการแสดงเฮา
สวัสดีทักทายแฟนคลับทุกท่านนะครับ วันนี้ซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ เฮามาทำการแสดงอยู่ที่ตลาดกินซ่ารังสิตนะครับ ตลาดกินซ่ารังสิต ถือว่ามาฮอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อย เวทีเฮาติดตั้งสู้แดดกันนะครับ สำหรับทีมงานเบื้องหลัง ทีมงานอาจารย์คอนวอยของเฮา ตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่ เพื่อที่จะมอบความสุขให้กับพี่น้องชาวกรุงเทพมหานคร พี่น้องชาวภาคกลางเนาะนะครับ เริ่มเวลา 19 นาฬิกานะครับ 19 นาฬิกานะครับ เริ่มทำการแสดงมอบความสุข มอบความสนุกสนาน วันนี้จัดเต็มทุกระบบนะครับ จัดเต็มทุกระบบ ผมบอกได้เลยว่าโดยการเดินทางร่วมกันกับทีมงานบางปูโปรโมชั่นนะครับ ผู้ให้การสนับสนุนตั้งแต่ฤดูกาลปีแรกจนฮอดปัจจุบัน ขอบพระคุณหลายๆ สำหรับผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่นำพาความสุข นำพาความสนุกสนานมามอบให้กับพี่น้องชาวภาคกลางเด้อนะครับ สถานที่กว้างขวางครับ มื้อนี้รองรับบรรจุคนได้เต็มพื้นที่นะครับ ถือว่าสถานที่เฮาเอื้ออำนวยการเดินทางสะดวก ไปง่ายมาง่ายนะครับ อยู่ติดถนนใหญ่เลยเส้นวิภาวดีนะครับ อยู่ตรงข้ามกับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ มามอบความม่วนความซื่นให้กับพี่น้องเด้อ ข่าวดีอีกหนึ่งข่าวจากทีมงานคณะผู้จัดใจใหญ่ใจสปอร์ตครับ นำโดยอีพ่ออ้วนเฮาเนาะนะครับ วันนี้สามารถนำเครื่องดื่มนะครับ น้ำชากาแฟ เอา ขออนุญาตเป็นแบบนี้ นำเครื่องดื่มน้ำเย็นๆ เข้าได้หนึ่งรอบนะครับ พิเศษเอาใจกับพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงซานเล้าโดยตรงนะครับ โอ้ เป็นจังใดทางนั้นอาจารย์อาร์ม อาจารย์อาร์มผู้ควบคุมซาวด์ระบบเสียงวันนี้เป็นจังใดแน่ เตรียมความพร้อมมาแล้วบ่
หอนละหมื่นมื้อนี้
ฮะ
หอนละหมื่น
เอ้า คือว่าจังซั่นบัดนี้
มันสิบ่ติดลมฮอดปีหน้า
เออ มื้อนี้ระบบเสียงเฮาจัดเต็มคือเก่า
เต็มครับ
จัดเต็ม อาจจะตามสถานที่ตามสถานการณ์เนาะ แล้วก็ค่อยปรับกันไปนะครับ ควบคุมระบบเสียงโดยอาจารย์อาร์ม แสนซาวด์แอนด์ไลท์ ร่วมกับซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ เริ่มเวลา 19 นาฬิกานะครับ 19 นาฬิกาเป็นต้นไป มอบความม่วนความซื่นให้กับพี่น้องชาวภาคกลางเด้อ พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงซานเล้าเฮา ที่ถามหาที่คิดฮอดคิดถึง วันนี้หอบความม่วนความซื่นคาราวานชีวิตกว่า 200 ชีวิตนะครับ หอบลูกหอบเต้าหอบพี่หอบน้องมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เดินทางมา 500 600 กิโล มาหาพี่หาน้องชาว กทม. ชาวกรุงเทพมหานคร ก็อย่าลืมออกมาให้กำลังใจกันหลายๆ ถือว่า 1 ปีมี 1 ครั้งนะครับ สำหรับการออนทัวร์ของซานเล้า หลังจากที่เราเว้นไป 1 ปีนะครับ เคยมาหาพี่น้องตั้งแต่ฤดูกาลที่ 2 ปีนี้ฤดูกาลที่ 4 ได้กลับมาหาพี่น้องชาวภาคกลางอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอกำลังใจจากพี่จากน้องหลายๆ เด้อนะครับ มาม่วนมาซื่นนำกันนะครับ อยู่ที่ลานจอดรถนะครับ ลานจอดรถตลาดกินซ่ารังสิต ข้างๆ กันกับโลตัส ตรงข้ามกับฟิวเจอร์พาร์คนะครับ เดินทางไปง่ายมาง่าย พี่น้องมาแต่เว็นเด้อ ผู้ใดมาแต่เว็นมีสิทธิพิเศษกว่าคนอื่นนะครับ วันนี้หัวหน้าบูธการันตีแล้วว่ารูปแบบการแสดงนั้น ให้พี่น้องได้ดูได้ชมแบบคุ้มค่าแน่นอนสำหรับสคริปต์ซานเล้าบันเทิงศิลป์สำหรับการออนทัวร์ในครั้งนี้นะครับ พี่น้องอยู่ทางบ้านก็รอเบิ่งไลฟ์สดนะครับ อาจสิมีไลฟ์สด เอาโทรศัพท์ไลฟ์ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ นะครับ เนื่องจากทีมกล้องเราติดงานทั้งหมดเลยนะครับ ทีมกล้องเราติดงานทั้งหมดก็เลยว่าบ่ได้ไลฟ์ระบบใหญ่ให้พี่น้องเบิ่ง เออ เรายังมาขายขนมเหรอ ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เนาะนะครับ ก็สิเอาโทรศัพท์พยายามจะไลฟ์จะถ่ายทอดให้ได้ชมบรรยากาศไปพร้อมๆ กัน ตอนนี้ทีมงานก็สู้แดดเต็มที่นะครับ สู้แดดเต็มที่ โอ้ย เฮ็ดงานอาศัยนำฮ่มต้นไม้นะครับ ได้พักได้เซาลูกเต้าทีมงานศิลปินแดนเซอร์นะครับ ขายอะไรอ่ะ ฮะ ถุงจักบาทนั่น ซื้อแม่ แอดมินเพิ่นสิเลี้ยง
เก้าถุงครับ
180 บาท โอ้ แอดมินเลี้ยงทีมงานคอนวอย <laughs> โอ้ แอดมินตุ้ยเลี้ยงขนม ขนมหวานนะครับ เลี้ยงขนมพอได้รองท้อง พอได้เซาเมื่อยนะครับ ทีมงานเบื้องหลัง ทีมงานคอนวอยเฮานะครับ มาถึงตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ มาถึงตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา ก็ทำงานกันตั้งแต่ประมาณ 6 โมง ตั้งแต่ 6 โมงเช้า <laughs> ไปบอกกันมาอีกเด้อพ่อเด้อ
คันมีร้านน้ำบอกมาเลยครับพ่อ
มีไอติม มีไอติม บอกไอติมมานะ บุคลากรเราเต็มที่นะครับ ทีมงานคอนวอยเฮาขนมาเต็มพิกัด เพราะว่าย้านบ่ทันเวลาพี่น้อง แต่ว่าทีมงานเรามาตรฐานนะครับ 13 นาฬิกากับอีก 30 นาที เวลานี้เวทีเราเสร็จแล้ว เหลือติดตั้งระบบจอนะครับ ติดตั้งระบบจอแล้ว แล้วก็สิเช็คซาวด์ เช็คระบบรอพี่น้องนะครับ เพื่อที่จะให้ได้รับชมบรรยากาศความม่วนความซื่นแบบเต็มพิกัด เนื่องจากว่าเวลาเรามีจำกัด เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ผู้ชมที่มาให้กำลังใจคุ้มค่ามากที่สุดนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เครื่องดื่มสามารถเอาเข้าได้รอบแรกเด้อนะครับ เครื่องดื่มสามารถเอาเข้าได้รอบแรก คนที่มาก่อนเวลา 20 นาฬิกานะครับ บัตรราคาพิเศษครับ มาก่อนเวลา 20 นาฬิกา มาก่อน 2 ทุ่มราคาพิเศษเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เครื่องดื่มเอาเข้าได้รอบแรกนะครับ อย่าลืมให้กำลังใจกันครับ คืนนี้เจอกันอยู่ที่ตลาดกินซ่ารังสิตครับ